เบิ่งจักว่าอ่อนบ่จักเนาะ ฮะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือว่าบ่ได้ดำปานใดนี่มัน พิสูจน์เบิ่งดู คำว่ามันอันนั้นก็หน่วยอื่นก็
โอเคอยู่
ป้า พี่น้อง
เห็นไหม
ป้า งามอีหลี มันอันน่ะ เออ พอดีใช่ไหม เราต้องเอาลายเอาพอสำกิน
กินนั่นหมดแล้วเห็นไหม
นี่นี่ เออ มันแห้งๆ ดำๆ ว่าซั่นน่ะ เออ หน่วยตัวนี้ก็น่าจะได้เลยเด้ๆ กกข้างๆ กันน้อยๆ เออ แม่นบ่ หรือยังอ่อน แนมไปไปสิ มันเบิ่งมันคือแก่บ่วะ เออ ต้องเบิ่งคนมันสั่นแห้งๆ ดำๆ เขามันฮุบเขาจนเบิดพุ้นนะ
ข้าวโพดเหลือง
อ่ะ อ่ะ เอ้ย ส้มน้อยอยู่ หมากน้อย เครียด
เก็บหมากถั่วก็เอาไปตำ ได้พอตำ แซ่บบ่ลูก สบายดีเด้อพี่น้อง จ้า จ้า จ้าแหละ พาพี่ๆลงแคมป์คลองพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ลมแห้งๆ หนาวๆ ครึ้มเบิดมื้อมัน
พี่อยากกินข้าวโพด พี่อยากกินสาลี่บ่
ที่จะยัง
ก็พวกนั้นดกดก
กกได้จะว่า กกน้อยๆ นะคะ
พุ้นกกแคมหัวพุ้นดกดก เก็บได้เนาะ
เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ มันจั่งได้กินเหิง ช่องธรรมดาแล้วมันได้กินบ่เหิง ย่างไว้ลูก ระวังล้ม แน่เบิ่งทางเอาไว้ เบิ่งทาง ตาบ่ได้แนมเบิ่ง ขึ้นคอ จะขึ้นคอ เด้อเด้อ ใช้น้ำบาลูมานำกิน
ก็กกนี่มันใหญ่
เออ เออ กกนี่กระดกไปเบิ่งดู ค่อย
ใหญ่นะกก
ตัวใดใหญ่ๆ นวลหลายๆ ค่ะ
กกนี่นะ เพราะว่าเราเก็บไม่มีแล้วไง
อุ้ยย่านคนเก็บไปแล้ว
นี่ไปมีแต่ค่อยแล้วเมื่อวานนี่เก็บ
ทำมันล้มนี่ได้นี่
นี่ฟัง
ทำมันล้มแห้งปานนี้มันก็ต้องหล่นนะคำบ่มีคนเก็บ
เก็บเอา บ่แต่ตัวเคยเก็บเมื่อวานมันเน่า
เออ หมากใหญ่เออจะต้องหาก็เก็บแต่หมากใหญ่สิ
เมื่อวานนี้ค่อยเก็บไป
กกนี่แหละวะพ่อใหญ่เราเก็บหาหันหรือบ่แม่น
โอ้มาเก็บไปเก็บสุดก่อน
บ่จอดว่า ที่พ่อใหญ่กกมากอกหลายๆกกอยู่แคมหัวอยู่ป่าโคก หลายบ่จอด มันหัดหมากบ่ใหญ่สัก เข้าซ่องฟิตไว้กินได้เฮิงมากอก จะหน่อยมันเบิดยามมันก็บ่ได้มีแล้ว โอ้จะแม่นว่าลมแฮง ว้าวยังไม่ค่อยได้ยินลมแฮง อยากได้มากอันนี้ให้ลูกนะ ลิ้นปฏิกาเห็นบีบก็แล้วเนี่ย
เออคือไป
ถือเอามากอกหันถือเอามากอกหันถือเบิ้นหันก็ถือรถนะ อืม
พูดกุ๊กปูกันดก
โอ้
กุ๊กนี่ก็บ่ค่อย
กกนี่บ่มีมันก็กกมันบ่มี ไปย่างไว้ย่างน้ำพอ อืม อืม
ให้แน่แต่มันบ่แดดพี่น้องเอ้ย ลงมาช่วงบ่าย
ขับมันแดดลงมาพอได้ดอกสำ
เดี๋ยวลงฮอดตอนนี้จังเนาะ
ที่อยากลงถั่วแห้งหมดแล้ว ถั่วแห้งก็บ่ได้มาเก็บเอาจากเสือเนาะ
ลง ลงอ๋อลงมันยังห่าวบ่
เบิ่งลูกในชายไฟ โอ้โอ้เด็ก โอ้ยหมากใหญ่ดีอยู่มาบัดนี้เฮ้ย นี่จะหมากใหญ่ๆพี่น้องนะ เฮิงเติบเนาะ หมักสลีนี่นะ เฮิงเติบอยู่ได้ กว่าจะได้กินเบิ่งได้หมากใหญ่ๆ
หักหญ้าหักหน้ายัง
มันยังบ่ค่อยแก่ค่ะมันแก่นี่กินบ่ไหวเด้อคำนี้นะ มันแก่นี่ค่ะมัน
โอ้ยมาข้าวเก็บบ่เก็บเนาะ
ใหญ่พร้อมกันเด้เนาะ เห็ดใส่ถุงขายเป็นหมากดิบมันนะพี่น้อง หมากใหญ่สมควรอยู่เห็นว่าก็ได้ น้อยก็น้อยที่บางหน่วยกกมันน้อยมันก็น้อย
ได้แล้วนะ
ยังลูก จักว่ายังอ่อนอยู่เนาะ
อืม
อันนี้ก็ยังเอาตัวดำๆก็ดีนะ ตัวดำๆโคค่ะเลยค่ะ ตัวหน้าได้เผยผู้
ตัวใด นี่
พุ่นต้นนะผู้
โอ้
เออหรือบริดานดำบันไดบ่ แม่นลูกแม่น ให้พี่น้องหมากใหญ่ๆ มันแก่นี่ เอาไปขายใส่เห็ดทงละ20,000ละลายหมากคือพอดี เบิ่งจังว่าอ่อนมาจากเนาะ ฮะเบิ่งไปมาคือว่าบ่ได้ดำปานใดเนี่ยมัน พิสูจน์เบิ่งดูคำว่ามันอันนั้นก็หน่วยอื่นก็
โอเคอยู่
ป้าพี่น้อง
พี่น้อง เห็นไหม
ป้างามอีหลี
ได้อยู่
มันอันน่ะเออพอดีใช่ไหม มันอันน่ะนี่เอาไปขายโลดเลยกินกัน กินเทื่อละ3-4หน่วยก็ปานใดแล้วต้ม
ตอนนี้เลย
พอหน่วยน่ะอย่าไปแกะมัน งามแต่หมากงามๆ อ้ายมันอ่อนลูกมันในลูกสาวกัดเบิ่งนะพี่น้อง
อย่าเข้ากัดลูกเข้ากัด
พอกัดมันสิบ่งามเอาไว้ไว้งามแท้ๆนี่
ตัวนี้ก็นั่นอยู่เนี่ยมันนั่นนั่น
เออ เขาต้องเอาลายเอาพอสำกิน
กินน้ำเหมือนแล้วเห็นไหม
มันบ่แม่นหยังดอกมันบ่พร้อมกันนะเด้มันก็เลย
ได้อยู่
บ่ได้ลายพอสิขายป้าลูกจะกินมักสลีดิบ
ลูกพ่อกินติ่งท่อนี่
ใช้กระถางเด้
มาใส่ทางไว้เมื่อเราสิต้มให้กิน โอ้ยพ่อกินสันนี่
เออ
นั่นเหรอเอ้า
อันเด้ ต้มกุบ โอ้ยลูกแม่ มาผากถึกกระถางเจ็บนะ เจ้าอย่าตีมันเด้อบัดนี้เด้อบักเน่นหน่วยได้เจ้าตีนี่ขี้ไล่ บ่อนตีแล้วมันก็บ่ตึงอีกได้
ฮักมาแล้วตัวใดตีออกมาแล้วเดี๋ยววันเสียนะ
ฮักแล้ว สังเกตเบิ่งอันนั้นมันดำๆแห้งแห้งๆโคแห้งเลยฮักเลยผู้หน่วยทั้งผู้ เขาเอาแล้วนะมาพี่ลูก
นี่ได้แล้วนะ
กับตัวนั่นนะบ่ผู้ตัวนั่น นี่นี่ <laughs> เออมันแห้งๆดำๆมาซั่นน่ะเออ หน่วยตัวนี้ก็น่าจะได้เลยเด้ๆกกข้างๆกันน้อยๆเออ แม่นบ่หรือยังอ่อน แนมไปสิมันเบิ่งมันสิแก่บ่วะ
ได้
ได้ยะ
ต้นนี้ปลูกก่อนด้วยต้นนี้ได้ฮะ
เออ จักเลยพอเอาแล้วมั้ง
ได้เยอะเต็มเลย
เออพอแล้ว เสียดายเนาะ มือใดเมื่อบ้านก็เอาเมื่ออีกพี่น้อง เอ๊ะบักถั่วแห้งนี่
มีน้อยๆจะเต็มเยอะน้อยๆ
บางหน่วยมันยังอ่อนอยู่แต่ว่าดินมันโคแห้งก็เลยแห้งเขาซื่อๆ
เบิ่งทดสอบเบิ่งน้อยๆ
น้อยก็น้อยที่ก็โอเคได้คำว่ามันที่นะเบิ่ง
กับพอนั่นเป็นได้ที่อยู่แต่มันบ่เต็มนะ
เบิ่งคำว่าบ่เต็ม
ให้
เออมันยังบ่ใหญ่คักหรอวะอันนี้ สังเกตดำๆลายบ่ได้ดอกคันหูว่าบ่แรงแม่ปั่นให้
ดำดำนึ่งของเฮ
โอ้ตอนค่อยเบิ่งนะคือว่าวันนั้นนะพอมาอีกวันนี้ก็มีแต่หมากใหญ่ๆเลยทุกคนเลย
ตัวนี้เนี่ยได้แล้ว
บ่เอาไปหรือว่าน่ะบ่
เต็มแล้วตัวนี้ปลูกพร้อมกัน
จักแล้วเอาตอนน่ะ ย่างผู้น้ำพ่อหัว
ดำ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 นึ่งของเฮ ดำนึ่งของเฮ
ไปย่างน้ำพ่อ
ที่มีออกดอกไปแล้วก็ข้าวโพด
อยู่ฝั่งไทยที่เชียงตู
ปลูกไปปล่อยนั่นเห็นบ่
ยังก็ว่าพี่ตัวนี้ ตัวมันหดๆจนยังเรือน้อยหนึ่งคน พี่ช่องหมากนี่เบิ่งดูเทิง ไปเบิ่งดูตัวอยู่แคมน้ำ
ตัวแกะไว้นะบ่อยากอันนั้นเด้อนี่มันอยากมีตัว
คอยยังว่าจะไปแกะมันแกะแล้วมันเสียหายคอยยังว่าอยู่
แต่ข้างใน เท่อยู่บ่
บ่อนเขาแกะแล้วมันก็เป็นหญิงแขวมันก็บ่อยากใหญ่มันก็เป็นหญิงแขวไปเลยเด้ หมากใหญ่ดีอยู่พี่น้องกระซ้ำกับตัวก็จะคายทั่วๆไปเลย ละ เบิ่งเด้อตัวอยู่แคมน้อง ลำมันก็เจ้าสิเอาไปให้ งัวพี่น้อง พอกู้เบิดจังหน่อยก็ฟูตัวหน้าดำปื้อๆ ฟูนตัวแคมน้ำ
ใช่
นี่กับตัวนี้ให้เบิ่งดูหมากน้อยๆ เกสรมันหล่นเนาะ
ได้อยู่เก่งเก่ง
เออต้องเบิ่งคนมันสัตว์แห้งๆดำๆเขามันหุบเขาจนเบิดพุ่นนะ
นี่ก็โคตรเรื่อง
อ่ะ
เก่งอยู่
สมน้อยอยู่หมากน้อยก็ นั่งท่าได้ลูกนะเครียดบ่เครียดไม่ให้บ่ แข็ง
หลายมากแล้วก็เอาไว้มือเจ้ามือ
พอละปะ อ่ะ
มักมือ
เมื่อก็ฮักเมื่อพี่น้องเอ้ย
มันก็เบิ่งไปเบิ่งมันคือว่า
<laughs> ลูกเจ้าเงาะเลย
มักถั่วเด้อบ่ได้เก็บเอาหน่อยสักบื้นก็จะมาเก็บเอามักถั่วห่าวพี่น้อง
เก็บขัวแห้ง
เก็บมาไว้
ที่จริงหน่วยดิบมันก็มีอยู่มาหันเหี่ยวโคดินโคเนาะพอเพิ่นบ่ได้รดน้ำ
ย่อง แล้วมันไปนอนคะนอนนี่มันดีกว่าป้า
เครียด
เก็บมักถั่วก็เอาไปตำได้พอตำอยู่บ่
เอาจักน้อยหนึ่ง ได้พออยู่ดอก บ่มีคลิปปะ
เอา
ไปลุกลุกลุกไปไว้ นี่พี่น้อง ไปไว้ละไปไว้ ถ้ามันละลายมือกว่านี้มันจะพร้อมกันลายเติบอยู่ดอกเนาะมักสลีเนาะ แต่นี่โตรุ่นมันอันนี้ก่อนเขาก็เก็บไปนำ หัดบนลายพี่น้องตั้งแต่คอยมาไปต้มสองเถื่อเถื่อละ3-4หน่วย
เก็บสามรอบนี่เด้อ
เออสามเถื่อนี่ มื้อน่ะพอ มิวกี้ก็เก็บมาให้พอเพิ่นพร้อม
บังดาดาว
ป่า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 มันก็เจ้าขึ้นเฮือ เมื่อก็สิเก็บเมื่อข่อยก็ได้ ปันแม่พี่เจ เมื่อตบอ้าอย่าหูดใบมันกว่าลูก
บาดมือเลย
เบิ่งแน่พี่น้องมากง่ายไงเอาย่า
นี่สิฮักสิฮักนี่
เครียด เครียดไปดึงสายน้ำแล้วล่ะ
เพื่อเบิ่งมาเบิ่งมันนะว่าเบิ่งมัน
ไปเบิ่งมันนะพ่อไปย่างนะพ่อพวกนั้นแม่สะออน
ทางนี้ฟักใหญ่อยู่นี่
มันห่างเด้แถวนี้ลำมันบ่ที่จุ่มกัน ลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยปะ ไปย่างปะ โอ้ยมันยากนะมิวกี้พี่น้องเอ้ย บอกจอนลองขวัดมันลงเบิ่ง โตเพิ่นเห็ดคูอันนี้อย่าไปขวัดเงามันแม่ จักมีหัวหรือบ่ลองเบิ่งซื่อพี่น้อง กับโตเครือโตบนเขาเหยียบเขาไปเอามักสลีกินนี่นะ มันเป็นดินตมแข็งๆแห้งกระเต็กบ่หันบ่ได้เห็ดคูพำ ยืนถ่าลูกยืนถ่า
ตัวน้อยๆนี่
โอ้ยบ่เอาก็อย่าทมไว้ ที่เอาไปเห็ดหยังหัวน้อยๆ คือว่าแหละมันบ่ได้เหิง มักถั่วส่วนผู้ใดก็ห่าวเต็มอยู่
เบิ่งข้าวโพดทางบน
คือมันดอกมัน
อ่านี่อ่า
เหยียบไปแล้วมันบ่มีบ่อนเหยียบเด้ คือมันพอมีกี้หั่นล่ะ เอ้าเจ้าจักหักอยู่แล้วไปเฮ็ดลับมันหัก
โอ้
โอ้ยอีหล่าเงาะแม่ หน้าบูดตรู มาหน่อยนี่หาปิดบักถั่วแห้ง จักมือลงมาหาเก็บเอาถั่วแห้งไว้เอาใน โตเป็นไหมแคมน้ำคือแมงกัดหลายเลยเนาะเหียนเบิด เออลูกเออ อีกบ่เฮิงดอกเคยเบิ่งคนมันนะอีกบ่เฮิงก็เก็บได้เลยนี่ เก็บได้อีกสุดหนึ่งแล้วก็ หมากปลายมันสุดซองก็พอดีเบิดเอาเลยนะ เขาว่าเห็ดธงละ20,000ก็ได้สัก10 20ธงนี่ก็ได้หลายเติบเลย
ไปพ่อ
พอแหละ พอกินหลายมากอยู่ทางผูกับผูตัวมันดำๆแหงเด้คนมัน
บ่ได้ เก็บกินน้ำหาแล้วเหี่ยยามมันค่ำกลางคืนเหี่ยคนมาหาเงี้ยหาหยัง
ก็เจ้าหลักเด้พี่น้องเพราะว่า
ของในมันแนวตาบ่เห็น
ปลูก ว่าอันนี้ก็ยังเสียดายอยากให้มันแก่ไว้เก็บไปละลายกว่านี้เขายังว่า
มันบ่คือแบบ ส่วนเฮาส่วนตัวได้ส่วนตัวอ้อมหัวอ้อมหยังไว้ได้อันนี้มันแบบ
แม่น
คนแบบล่วงลายพี่น้องเอ้ยย่านแบบ
คนหลวงลายพี่น้องกลางค่ำกลางคืนก็จะขี่รถมอไซค์มาเยื้องแล้วก็เจ้าก็ลักเอาของผู้ใดก็โดนเบิดทั้งยามมันเป็นหัวกับมัน
แม่นยามมันเนี่ยมันก็มีคนลักวัดหลายอยู่มันก็ยามค่ำๆกลางคืน
ยามข้าวโพดนี่ก็ข้าวโพด
คือส่วนเทิงก็ เจ้าของเพิ่นว่าโอ้คน มาเงี้ยมาหยังหาจนได้ดังไฟ
ลังไฟย่างไปนำบ่ข้าวโพด
ดังเผา ดังไฟย่างดังไฟเผาเลย ส่วนเพิ่นตัวนั้น
อยู่แคมป์คลองนี่ก็เจ้าลักบ่แม่นหยังดอก
ไปพอแล้วอันนี้ได้
อันนี้ก็ ยังเสียดายอยู่นี่เผื่อมันแก่อีกจังว่าอยากให้มันแก่ไว้เก็บไปหลายๆ ท่านั้นก็เจ้ามาลักเอาเบิด
ถ้ามันว่ามันนั่นพร้อมกันยังว่าเขาเก็บลายได้อยู่
อืม อืม
อันนี้ผัดเก็บได้พอแต่ซ้ำกินซ้ำต้มพี่น้องย่ำ
มันยังบ่ใหญ่บ่แก่พร้อมกัน
บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ นี่ก็โอเคอยู่นี่มาพอมาถั่วพออีกแล้ว
เก็บอันนั้นไว้หมักถั่วไป
ถั่วคนแรกบื้นคนแรกจังสิมา
กินกับแจ่ว
เก็บเอามาถั่วห่าวถั่วหยัง เวลาปอกถั่วไปแล้ว
เบิ่งหน่อยพี่น้อง
แต่นี่โอเคอยู่ตัวนี้ นี่
อืม มันโอเคอยู่แหละแต่ว่ามันเป็นตัวเจ้าแกะนี่มันบ่งามเห็นบ่
ยัง
มันหยิ่งแขวบ่เจ้าเอิ้น
ต้มหวาน นี่เรามาสิต้มหวานนี่เดี๋ยวกันนะ ต้มกินนั่นแหละว่าได้กินต้มหวานลองต้มหวานไป สู่พ่อใหญ่กิน
ให้มันเป็นลายๆเอ้ยมันอันน่ะลายๆ แก่ลายๆกว่านี้เก็บลายกว่านี้คืออันนี้มัน
คือว่าเอาอีกบ่ว่าเพื่อต้มหวานต้มหยัง
เอาอีกก็ได้ผู้ไปหาแถวแคมน้ำ
เอาผ่านเพื่อได้ไปซื้อกะทินี่มา
ผู้น่าเคยตัวดำๆผู้ พอใหญ่แล้วเอาให้เป็นหน่วยแล้วบ่มีแขวแล้วกินบ่ได้แล้วก็เลย จอนต้มหวานสู่เรากิน
แค่นั้นแหละ
พูน แถวดำๆเห็นปะอันนี้นี่แก่บ่ นี่ตัวนี้เด้จักว่าพอเก็บแล้วตัวนี้ นี่มันแห้งนี่เก็บบ่
หักแล้วเหรอ ระวังง่ามันหัก สองมือไป
ต้องสองมืออ่ะเก็บ
หรือว่าแก่เบิ่งในแบบเป็นแยงเงี้ยไปแล้ว อ๋อ โอเคอยู่โอ้งามเนาะ
โอ้ยพอดีพอดีงามค่ะกะลีนี่นะ งามงามเอ้ยใหญ่ซ้ำคำซ้ำนี้วัดครูอันนี่ หลายๆนะหมายถึงมันพร้อมกันหลายๆเติบคือสิไข่อันนี้มันส่วนมากยังเติบหมากอ่อนหมากพอดีซ้ำนี้มันโบราณนะพี่น้องก็ได้ทำกินพอละมั้งไป
เมื่อบัดเจ้ามือครับฮัก
เออ
ว่าละลายผมมาฝากหลายคน
เฮาซื้อกับเจ้าก็ตอนเฮาบ่มีก็แพงเติบแล้วพี่น้องเลย ไป
ไปบัดนี้แม่มาขออุ้มไหม
เมื่อสิเอาไปทุงใหญ่ๆเมื่ออยู่ดอก
ไปมาต้มสาลี มาขออุ้มไหม
เผื่อผู้นั่นผู้นี่พี่น้องเอ้ยก็คือสิบ่พอสิได้ขายมัน บ่ได้ลายพร้อมกันคือข่อยเว้าหั่นแหละก็พอจะได้กินบ่ได้แถวนี้หมากใหญ่ๆ ไปทุกคนเมื่อบัดนี้โอ้ยหนักเด้อ ลายหมากเติบได้พี่น้องสำนี้ค่ะ จังเงาะอย่างลูกสาวก็มีแต่เงาะ หนาวแห้งกะลีเมื่อกี้เอ้ย เมื่อนี่พาเมื่อกี้อาบน้ำแต่เว้น หัดข่อยหาอาบเว้นกับบ่แล้วมันต้องได้กินข้าวตอนนุ่งตอนนี้อีกมันก็บ่แล้ว อาบค่ำก็แห้งหนาว อาบน้ำแล้วมันกินข้าวเห็ดกินมันก็ซ้ำบ่ได้อาบเลย
เมื่อไรพี่น้องไงบัดนี้ เผื่อเมื่อหา เห็ดในอยู่น่ากินเนาะ วันนี้พากันกินข้าวตะเวนนะพี่น้องมันหนาวเนาะพามีพี่อาบน้ำแต่เวียงตะเวนเนี่ย ขับมาแล้วมันหนาวแล้วเป็นอาบบ่ได้พี่น้อง เก็บเมื่อสิไปต้มหวานให้พ่อใหญ่กินเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นไม้พ่อใหญ่เพิ่นตัดลงแล้วก็มันบ่มีแก้นมีหยังเลยพี่น้องเอ้ยพอได้แล้วเพิ่นเสียไว้เฮ็ดลักหัวเนาะลักหัวสวนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นขึ้นขึ้น บ่ยอมให้อุ้มอีกเด้ บ่ย่านกิ้งลงมาตกบ่ มีแต่โน่นหินโน่นพระลานหินพี่น้องแถวนี้ ยังบ่ทันสุกลูกเดี๋ยวให้แม่ดังไฟก่อน ให้แม่ดังไฟต้มสาลี่ก่อน เดี๋ยวสิต้มให้มิวกี้กินพี่น้องเอ้ยมิวกี้ก็มักกินนะได้ข้าวโพดเนี่ย ดังต้มเลยสิเฮ็ดหวานเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยยังบ่ทันชุกลูกยังบ่ทันชุก ใส่ให้พ่อเบิ่งดู ให้พ่อเบิ่งดูชุกแล้ว เติมมากกำลังงามพี่น้องเอ้ย หมากที่คักกะเลยนี่ นี่พี่น้องหมากมันแต่งามไปเลยนี่
เก็บเอาแต่เปลือกมันแบบนี้
แต่หลายหมากเติบพี่น้อง10กว่าหมากพุ่นเนาะ
มันเบิดได้หูลายเติบได้เห็นว่าคือเบิ่งคือว่าเก็บเอาหน่อย
ก็คือว่าเก็บน้อยเดียวหนึ่ง
คอยยังว่าบัดหน้าแล้วเก็บเอาไปขายโลด
โอ้ ขับขายก็โอ้
แต่ว่าบ่ต้องตีมันมันจะได้เก็บไปขาย
ได้อยู่ 50-60พี่น้อง
บ่ได้ว่าสักสิบ
เขาไปขายอยู่ตลาดนะพี่น้องนี่ สองหมากนี่10,000
เออ
บางคนก็3หมากเนาะ หากส่วนหลายก็
หมากน้อยๆนะทง
หมากน้อยๆ
อันนี้ก็ได้จากทงแล้วจะว่า2
ถ้าหมากมันตึงเนี่ยโอ้
4 5 6นี่ก็ได้เลย2 3ทงก็มีเป็นทงดิบขายถ้าเป็นดิบกับลายหมากแน่ จะเห็ดห้ามากหกหมากดิบหา
พี่กะ
20,000
เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี